พี่อ๋องเนี่ยไม่ได้พี่อ๋องมีแฟนแล้ว
อ่า
เป็นเพื่อนต้องปลอบตัวเองไม่เป็นไรหรอก
พี่ก็ดิวรวมสิคะ
ไม่ใช่ว่าไม่ได้เพราะเป็น
อ๋อเดี๋ยว
พูดเลยนะจ๊ะเรื่องแฟนไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
อ๋อ
โอเคแล้วไงต่อไปแอบชอบเขา
โอเค ใช่แล้วก็เราทำอะไรไม่ได้จริงๆครับเพราะเราก็รู้จักกับทั้งสองฝ่ายเขาด้วย
อ่า ครับผม
คุณหัวเขาเลยขึ้นเนื้อมาให้ว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าฉันไม่ได้บอกกับเธอไปนี
อ๋อ
อ๋อ
่
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเพลงนี้
ไม่เป็นไรหรอก
ปลอบใจตัวเองเดี๋ยวก็เจอคนใหม่
ใช่ แล้วปกติแล้วในชีวิตจริงนี้ไปมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยไหมฮะ
โอ้ยบ่อยครับพี่
คือเขามีแฟนแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่บางทีเราก็มีแล้วบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนี้
เดี๋ยว
ยังไง
สำคัญ
ไม่ใช่
การที่เรามีแฟนแล้วก็สามารถใช้เพลงนี้ได้
ใช่
ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไม่เป็นไรหรอก
ระงับความอยากวะ แล้วบอกตัวเองว่าอะไรไม่
อ๋อ
ไม่
ไม่เป็นไร
เป็นไรหรอก
เป็นไรหรอก
หรอก
ได้อะ
จะได้รักกับแฟนนานๆแนวดนตรีเป็นแนวไหนครับ
กลับไปบ้านก็ได้
เป็น
และ
alternative pop ครับ
เราเรียกตัว เองว่าเป็น
Alternative Pop
alternative pop
นะครับผม
อย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ค่อนข้างสับสนกับคำว่า alternative มากถ้าเกิดให้อธิบายสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้เลยอย่างเงี้ย
อ่า
alternative คืออะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็คือ เดี๋ยวก่อนพี่ คืออย่างนี้ คือที่ผมตั้งเงี้ยเพราะว่า คนเนี้ยโต้นักร้องเนี่ยเขาชอบเพลงป๊อป
อ่า
ผมมาชอบเพลง alternative
อ่า
รวมกันเลย alternative pop แล้วกันเว้ย
อ่า
เป็นความชอบของสองคน
ครับ
ซึ่งดนตรีพี่ว่ามันคงไม่หนีสองแนวนี้แน่นอน
อืม
ใช
ก็
นะ
่
เลยแบบ
ครับก็เลยตั้งเป็น Alternative Pop
ใช่ฮะ
นะฮะตรงนี้เรียกได้ว่า
ส่วนพี่ชาวถ้ามีซิงเกิล
พี่ซิงเกิล
ก็คือจะเป็น Alternative Pop
Alternative Pop ไอ้รันอ่ะตรงนี้ ได้ข่าวว่าลงมือทำเองทุกอย่างเลย
ครับผมก็วงเราจะทำเองเขียนเนื้อเอง
ครับ
แต่งเนื้อเอง
แต่งเนื้อเองทำดนตรีบันทึกเสียง
ครับ
แล้วก็พิเศษ MV นี้หัวเขากำกับ MV เอง
อ๋อเหรอ
โอ้โห แสดงว่าเขามีของนะฮะ
เดี๋ยวก่อนบัวนอกจากจะเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นแล้วเนี่ยทำไมถึงกำกับ
ครับ
MV ได้เรียนด้านนี้มาหรือเปล่าหรือว่ามีความสนใจเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
เรียน อารมณ์แบบว่าเคยเป็นช่างภาพอยู่ที่เชียงใหม่มาก่อนนะฮะ
อ๋อโอเคครับ
ทำ production อะไรอย่างนี้แล้วก็พอดี การถ่ายทอดเพลงนี้คือผมเป็นคนเขียนด้วยส่วนหนึ่งผมก็เลยง่ายดีอะไรเงี้ยไม่ต้องไปจ้างอะไรเงี้ยเรื่องของเรื่องคือไม่มีตังค์
อืม เฮ้ยแต่ดีนะเพราะอะไรรู้ป่ะเราอ่ะเป็นคนสนับสนุนให้คนทำอะไรเองพี่บางทีอ่ะเราคิดเองแล้วพอเราทำเองทุกอย่างมันจะถูกวางไว้แบบเบ็ดเสร็จอ่ะ
ใช่ ถูก เหมือนอย่างสมมุติว่าหัวเป็นคนเขียนเพลง
ครับผม
บางทีเขียนปุ๊บภาพ MV มาแล้ว
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
อยากเล่นแบบไหนอยากเล่นแบบไหนใช่ไหมมันก็เลยทำให้งานของเราเนี่ยมัน
พี่
perfect สมบูรณ์แบบ
ถูกต้อง
ตรงนี้นะครับผมเรื่องราวใน MV เป็นไงฮะ
เรื่องราวในมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็จะเน้นแบบว่าเราเป็นวงใหม่เนาะอาจจะเห็นหน้านักร้องขายความหล่อของเขาหน่อย
โอ้ย
ก็ต้อง
ขายได้ด้วยครับขายได้
ขายได้กันนี่ไงพี่ออกก็เชียร์ออกนอกหน้าเลยขาย
ขายได้ขายได้
แล้วก็จะมีพระเอกนางเอกเขาเป็นคู่พระนางเนี่ยลักษณะเขาเป็นเพื่อนกันเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็ตัวผู้ชายจะชอบผู้หญิง
ได้ด้วย
แต่ว่ามันชอบที่จะยืนตรงนี้ข้างๆเขาอะไรเงี้ยไม่เป็นมากกว่านี้ดีกว่าก็
อ๋ ในความรู้สึกของผู้ชายใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นไรหรอก ซึ่งในมิวสิกวิดีโอก็จะมี key shot ก็คือในการที่ผู้หญิงเขาจะเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาแชท ฝนตกแชทผู้ชายก็ไปกางร่มให้อะไรเงี้ยฮะคือ
อ่าฮะ
อืม
ผู้ชายดูแลอย่างดีแต่ผู้หญิง
ผู้หญิง
คือผู้หญิงเนี่ย
ผู้หญิงละมั้ง
ผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยสนใจแต่ผู้ชายเนี่ยดูแลความรู้สึก
ใช่ครับ
ใช่
ตลอด
ใช
ใช่ใช่
ต่รงนี้เป็นห่วงตลอด
ใช่
แต่ว่าไม่อยากที่จะเป็นมากกว่านี้
คือ
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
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 ครับผม
นะฮะ
ถึงแม้ว่า
ครับ
ชะนีเนี่ย
yeah
จะคุยกับผู้ชายอยู่ในแชท
ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าคุยกี่คนด้วยนะ
ถูก
แต่ทำไม
อินนี่ จะเมาให้ว่าครีมมันแสบ
เข้าใจยา
มันแสบ
ดิวแพ็คตลอด
ถูก
นะแต่เราก็ทำไม
ทำไม
พร้อมที่จะไปยืนกลางฝนให้เขาทั้งที่เขาคุยกับผู้ชายอื่น
นี่ไง
เราต้องการแค่นี้เพราะอะไรไม่เป็นไรหรอก
นี่ไง กับซิงเกิลนี้ไม่เป็นไรหรอก
ถูก
นะครับผมสุดยอดนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวให้อ๋องเชียร์ต่อเลยครับผม
ดีครับ
เอาอีกเอาเยอะๆเอาอีก
เพลงเอาล่ะทุก คนตั้งใจฟังนะอ๋องไม่ใช่คนที่มองคนด้วยหน้าตาเข้าใจใช่ไหมพี่
ถูก มองคนด้วยอารมณ์ล้วนๆ
เรา ไม่ใช่ เราก็เลยบอกว่าอ๋องเป็นคนหนึ่งที่เป็นเด็กที่โตจากสายประกวดแบบนี้เหมือนกันวันหนึ่งครับเมื่อมันมี แรงผลักดันที่มันทำให้มีเพลงออกมาสักเพลงหนึ่งอะพี่
มีโอกาส
แล้วเพลงที่มันดีแบบนี้มันควรต้องได้รับการสนับสนุนไงเข้าใจป่ะ
โอเค นะครับผม ไปถ่ายทำกัน MV ที่ไหนมาฮะ
ไปถ่ายที่เขาใหญ่ครับ
ครับ
เขาใหญ่ไปใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มากนะครับ
ใหญ่ไหม
เราเล็กเนาะฮะ
เราเล็กนิดนึงนะครับผมเขาจะใหญ่หน่อยแล้วก็เจอน้ำเจอฝน
ครับผมเขาใหญ่ ฮะฮะ อ่า
เจอปลิงเจอทุกอย่างช้อนชัยเข้าไปในรองเท้า
ทาก
อ่
อะไรเขาเรียก
ทาก
า
ทาก
ทากครับ
อ๋อทาก
ทาก
ปลิงนั่นใหญ่ไปครับผมโทษครับ
ครับผมถ้าปิงจะใหญ่ไป
ก็สนุกมากครับคุณหัวก็พายกกองไปยกกองไป
สนุก
กองชุดเหรอฮะ
ที่ กองถ่ายครับ
กองถ่ายครับกองถ่าย
ครับ
นี่นะจะเห็นถ้าดูใน MV จะเห็นพวกวิวสวยๆของเขาใหญ่ของเรานะครับผม
เขาใหญ่
โอเคก็จะมีธรรมชาติด้วย
ใช
ให้ได้ซึมซับความรู้สึกกันแบบนั้นนะฮะ
่
ครับ
ครับผม
ใน MV นั่นเอง
ใช่แล้วนะฮะสุดท้ายฝากถึงซิงเกิลเพลงนี้หน่อยครับไม่เป็นไรหรอกครับ
นะครับผม
ก็ เป็นซิงเกิลที่3ของเรา Nap A Lean แล้วนะครับชื่อเพลงว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับก็ฝากทุกคนด้วยใครที่เคยฟังเพลงของเราก็ขอให้ติดตามต่อไปใครไม่เคยฟังก็เริ่มฟังเพลงพวกเราได้แล้วนะครับเจอกับพวกเราได้ที่ facebook.com/napalean ครับผม
ครับผม
ถ้าดาวน์โหลดอะหัว
ดาวน์โหลดล่ะดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดนะฮะ
สำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟน
Yeah, smartphone, something like that.
ครับผม
หรือว่าโทรศัพท์ที่โทรออกได้ทั่วไปนะครับ
จี๊ดจ๊าดสมาร์ทโฟน
ดอกจัน 491544 กด 39 ห้องดิจิตอลดาวน์โหลดของวง Nap A Lean
ครับผม
ยังไงฝากด้วยนะครับเพลงดีมีคุณภาพฟังตอนนี้เนี่ยบางทีอากาศร้อนๆฝนตกหงุดหงิดเนาะ
ถูกต้อง ถูก
ฟังเพลงนี้สบายใจแน่นอน
คุณจะได้ใจเย็นขึ้น
ถูกต้อง
ไม่เป็นไรหรอกเหมือนกับเพลงที่เขาบอกเลย
ฝนตกก็ไม่เป็นไร
ใช่แล้ว
เอาล่ะนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าขอส่งสายแล้วกัน
หรอก
0265959 0 ถึง 1
ใช่แล้วแต่ช่วงนี้ขอบคุณมากเลยกับ Nap A Lean ครับ
ขอบคุณครับ อ่ะเบรกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเล่นเกมกันกับดีเจ
เฮ้ยเจ้า
Yeah. Come on. Hey baby, let's go.
ยอมกันซะ ห้ามขัดขืนและยกมืออะห้ามทำหือ ฉันไม่ปล่อยเธอรอดไป เธอโดนข้อหา ฟ้องว่าเธอน่ะหลายใจ เธอได้ยินไหม ขอให้เข้ามามอบตัวฉันจะคอยเช็ค LOVE เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัย ถ้าเธอยอมทำตามก็จบไป Oh come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนจับ ฉันคงต้องจับสักทีนะ จับ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ จับ ยกมือขึ้นมาให้จับ ด้วยดีซะ จับ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะขังเธอเอาไว้อะขังเธอไว้ในหัวใจ มัดใจเธอไว้ ห้ามไม่ให้เธอหนีไป เธอห้ามประกัน คนเขาหากันวุ่นวายคืนให้หลุดไปอะเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำร้ายใครฉันจะคอยเช็ค LOVE เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัย ถ้าเธอยอมทำตามก็จบไป Oh come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนจับ ฉันคงต้องจับสักทีนะ จับ ถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ จับ ยกมือขึ้นมาให้จับ ด้วยดีซะ จับ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ จับ ฉันคงต้องจับ จับ ฉันคงต้องจับ จับ ยกมือขึ้นมาให้จับ จับ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ
Yeah. Yeah. Come on. Hey baby, let's go.
ฉันจะคอยเช็ค LOVE เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนถ้าเธอยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัย ถ้าเธอยอมทำตามก็จบไป Oh come on my love ห้ามไปไหน ห้ามเธอขัดขืนจับ ฉันคงต้องจับสักทีนะ จับ ถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ จับ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะจับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากละจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah. Come on. Hey baby, let's go. จับฉันคงต้องจับสักทีนะจับถ้าทางจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะจับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah.
กลับมาอัปเดตเรื่องราวกันต่อกับ DJ HEY TIME นะฮะในช่วงนี้ Hey Up Update
คุณพระ
ดีมะ
มากที่สุดอ่ะ
อ๋องต้องการพื้นที่ในการร้องเพลงของอ๋อง
ดีออก
แต่ไม่มีใครให้ไง
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก
ถ้ามีใครให้ก็ดังไปละ
นะครับผมเอาล่ะวันนี้มีเรื่องราวนะฮะดีๆมาฝากกันสำหรับสองสาวเสียงดีเหมือนพี่อ๋องแบบนี้เลย
เขาเป็นแชมป์และก็รองแชมป์ครับจากเวทีเดียวกันนะฮะนั่นก็คือMy
ครับ
Idol นะครับนั่นคือน้องพลอยแล้วก็น้องเต้นนรารักษ์นั่นเองนะครับ
ครับ
5 ปีที่แล้วครับเขาเคยปล่อยเพลงหนึ่งมาแล้วก็โด่งดังมากนั่นคือฉันนอนไม่หลับทั้งคืนจะฝืนตัวเองเท่า
ทุกคืนก็นอนใช่ป่ะอ๋อง
ไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ใช่ป่ะโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะการกลับมาของพวกเธอ
ครับ
ตอนนี้เขากลับมา featuring กันอีกแล้วครับ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะจ๊ะชื่อเพลงว่าไม่ว่างคือข้ออ้างของคนหมดใจ
ถูกต้อง
บอกเลยว่าเป็นนิสัยชะนี
ใช่สำหรับสาวๆที่กำลังนอยและเป็นคนคิดมาก
ใช่
เหมาะกับเพลงนี้เลย
เฮ้ยไม่ว่างอ่ะ ไม่ว่างนี่คือไม่รักกันแล้วใช่ปะ
นี่ไงขึ้นมาทันที
ทำไมไม่ว่างอ่ะ
ซึ่งเต้นแล้วก็พลอยได้บอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นการร้องแบบทั้งที่สองคนเนี่ยไม่เคยร้องมาก่อน
คือเพลงมันค่อนข้างแรงอารมณ์มันต้องพลุ่งพล่าน
ใช่ครับ inner ต้องมา
inner ต้องมาแต่ต้องร้องแบบเบาๆเข้าใจใช่
เพราะเป็นเพลงป๊อป นี่ไงความยาก
เนี่ยความยากแล้วอ่องชื่นชมคนเหล่านี้นะ
ถูกต้องฮะ ใช่ครับ
หลายๆคนบอกว่าร้องพลังอ่ะยากแต่บอกเลยว่าร้องลมๆอ่ะยากกว่าอีก
เหมือนการแสดงที่ไม่ต้องออกเสียงแต่เล่นสีหน้า
เข้าใจใช่ปะ
อันนี้ก็ยากเหมือนกัน
เหมือน acting แบบไม่ต้องพูดอ่ะ
ถูกต้องนี่คือนะความยากและความเข้มข้นของเพลงนี้
ใช่แล้วครับ
นะครับน้ำเสียงนุ่มๆแต่จะร้องยังไงให้กับอารมณ์ที่มันแบบโอ้โห อินแบบเขาเรียกว่าถีบขึ้นไปด้านบนเลย
เดี๋ยวต้องฟังกันนะครับแต่ว่า MV เนี่ยได้คุณตาวริศแล้วก็น้องเดียนาฟลิโปนะครับมาเล่นคู่กันงานนี้เนี่ยเขาบอกว่าดราม่ามากเลยนะ
ครับ ครับผม ใช่แล้ววันนี้เรามีตัวอย่างนะครับผม MV มาให้ชมกัน
อ่ะไปดูมา
ดูสิ
อ่ะไปดูกันครับ
กับเพลงนี้ครับไม่ว่างคือข้ออ้างของคนหมดใจครับ
ฮัลโหล
พรุ่งนี้ผมอาจจะไปไม่ได้นะ ช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆขอโทษนะครับ ตอนนี้ผมไม่ว่างจริงๆ กรุณาโทรมาใหม่อีกครั้งนะครับ
ที่บอกว่าไม่ว่างหรือเป็นข้ออ้างของคนหมดใจอย่าให้ต้องเดาอะไรมากกว่านี้เลยเอะอะก็ไม่ว่างอย่าค่อยๆต้องห่างอย่างนี้เลยหากไม่รักก็พูดเลย อย่าให้ต้องทรมานด้วยการต้องรอเธอ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
น่าดูอ่ะ
เข้าใจว่า
จริง
ก็ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวต้องไปรอดู MV เต็มๆว่าจะแซ่บขนาดไหนเพราะว่าตัวอย่างก็แซ่บมากแล้วนะครับเพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม
ถูกต้อง ครับ
The Lady นั่นเองนะครับก็ชื่อว่ารู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงนั่นเองครับรหัสดาวน์โหลดก็คือดอกจัน1235300นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะส่วนใครที่ชอบเพลงนี้ก็ให้กำลังใจทั้งสองสาวด้วยการดาวน์โหลดนะฮะเพลงแบบถูกลิขสิทธิ์กันเลยนะครับที่ดอกจัน123 5300นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับนอกจากมีเรื่องของเพลงมาอัปเดตกันยังมีหนึ่งเรื่องมาอัปเดตกันด้วยนะครับนั่นคือ GMM Channel Application โฉมใหม่นั่นเองครับสนุกกับความบันเทิงผ่าน
ครับผม
Windows Phone กันได้แล้วทั้ง ช่อง Digital TV แล้วก็ช่องรายการในเครือ
ครับ
GMM Grammy นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันทั้ง3ระบบเลย
เพียง search คำว่า
นะฮะ
GMM Channel ในระบบ iOS นะครับระบบ Android แล้วก็ระบบ Windows Phone นะครับโหลดเลยวันนี้ฮะรายละเอียดติดตามได้ที่ www.gmmchannel.com หรือ Facebook GMM Channel นะครับผมslash GMM Fanpage GMM Channel Fanpage นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะครับแอปกำลังสามบันเทิงตามไลฟ์สไตล์ทันใจทุกที่ทุกเวลานั่นเองคร
ส่วนตัอนนี้ครับสายของเรานะขอสองสายเลยกับเกมที่มีชื่อว่า
บ
5 Day 5 เกมมา
5เก ม 5 เกม
สุดยอดเลยวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของนี่เลยฮะลูกโป่งฮะ
ถูกต้องลูกโป่งนี้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของพวกเรา
ถูก
เกมเนี่ยง่ายมาก
ยังไง
เราจะมีชื่อเพลงแต่สลับตำแหน่งกันอยู่
ครับ โอเค
เช่น คนแฟนอื่น
แฟนคนอื่น
อ่ะถูกอย่างนี้
จะ
เราต้องทายน้องจะต้องตอบแต่ประเด็นคือเราจะต้องมีอันเนี้ยอยู่ในขาเราด้วย
โอเค ว่า เพื่อ
อีกฝ่ายหนึ่งจะมากระทืบได้
ถ้าสมมุติว่าพี่ชาวอ๋องกำลังทายน้องอยู่แล้วพี่ชาวไปเหยียบของอ๋องแตก
จบเลยเกม
หยุดทันที
ถูกต้อง
และเดี๋ยวค่อยมานับคะแนน
แน่นอน
โอเค สองสายมาเลยครับสายแรกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องส้มนั่นเองจากไหนครับน้องส้ม
สุพรรณค่ะ
สุพรรณบุรีนะครับ
โอเคส้มครับเลือกใครดีระหว่างพี่อ๋องหรือพี่ชาว
เลือกพี่อ๋อง
มาถึงอีกหนึ่งสายสวัสดีครับน้องแชมป์
สวัสดีครับ
น้องแชมป์อยู่กับพี่นะ
ครับผม
จากจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
โอเค
สองมือกราบลงที่ตรงนี้อาจแค่บาทยาโม
ที่ล้านเติบโตพระพรเมยา
ที่ล้านเติบโต เพราะพรแม่ยา ดีจังเลยอ่ะ
ถูกต้อง
พี่รู้ป่าวว่าในใจภาวนาให้เป็นแบบโคราชมากอ่ะ
อ๋อเหรอ
ฉันเตรียมเพลงนี้ไว้ตลอด
พี่อีกเพลงหนึ่ง
เพลงอะไร
เมียพี่มีชู้
เกี่ยวอะไรกับโคราช
เอาก็อย่างนี้พี่ชอบเนี่ยรอสุพรรณมาอยู่เนี่ยนะครับผมพร้อมยังฮะน้องส้มกับน้องแชมป์
พร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ชาวขอเอาลูกโป่งใส่เท้าก่อน โอเค
ส้มโทรติดก่อนดังนั้นส้มเล่นก่อนนะ
ค่ะ
ส้มระวังนะ
ครับผม
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเกิดเรารักษาลูกโป่งไว้ได้จนจบอะกี่วิ30หรอ
1 นาที
อ๋อหนึ่งนาอุ้ย1 นาทีแน่
ใช่
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปครับออกฝั่งเล็กจากควนเรือน
เรือเล็กออกจากฝั่ง
ต้องไม่รัก
อะไรนะ
ต้องไม่รัก
ต้องไม่รักเธอ
ต้องไม่รัก
ฉันไม่รักแล้วมาสิไม่รักแล้วโดน
ข้ามค่ะข้ามข้ามข้าม
ใจเธอไม่เกิดใจเธอไม่เสียยอมเสีย
ได้สักเพลงบ้างไหมเนี่ยถาม
เสียใจไม่ยอมเสียเธอ
ท้ายสุดเหลือคนเป็น
อะไรนะ
ท้ายสุดเหลือคนเป็น
ท้ายสุดเหนือคนเป็น
ต่อ
เหลือเป็นคนสุดท้าย
แปลเธอว่าแท้รัก
ฮะ
แปลเธอว่าแท้รัก
รักแท้แปลว่าเธอ
หรือเหงากันเปล่าเหมือน
เหงาเหมือนกันหรือเปล่า
เหงากันหรือเปล่า
ใช่ป่ะ เหงาเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่
มีอะไรอีกใครมา
หมดแล้ว
หมดแล้วฮะ โอเค
พี่
อ๋องชนะ อะไร อะไร
เมื่อกี้
ทำไม
ขาดน้ำมันแรงแล้วนะ
ข่าวหมดแรง ลมหายใจเฮีย เหลือน้อยมากตรงนี้ บอกอ๋องเลย แต่เฮียไม่เหนื่อย เฮียแค่ทรมาน
แก
อะไร
คิดเกมแคร์อยู่ด้วย
โอเค เพราะฉะนั้นแล้วแชมป์
ครับ
แพ้เนาะ
ไม่ได้ ต้องเล่นก่อน
โอเคโอเค ยังจะมาเล่นอีก
เอายัง
เอา
พร้อมยังเนี่ย
พร้อม
เอาสิ
พร้อมยังแชมป์
พร้อมครับ
1 2ไป
กรุงแพ้ภูมิเทพ
ภูมิแพ้กรุงเทพครับ
เธอยกเว้นเรื่องเธอ
ยกเว้นเรื่องเธอ
อะไรจะไปอ่านคำตอบทำไม
ฉันเรื่องลืมเก่งเธอเรื่องเก่งลืมจำ
ข้ามครับข้าม
โอ้ย อ๋องไม่เป็นคนแบบนี้
อะไรอ่ะ
พี่อุตส่าห์ไม่เหยียบของอ๋องนะ นี่อ๋องจริงใช่ป่ะ โอเควันหลังพี่ได้เล่นจริงๆอ๋องเหยียบจริงเลยใช่ไหม แชมป์
เดี๋ยว
อะไร
เมื่อกี้ รอดูรีรันนะ
ทำไม
พี่จริงออกอีก
มันมีจังหวะที่โดนสองจังหวะพี่เหยียบแล้วปิ้น พี่เหยียบไม่ให้มันแตก
ก็เท้าพี่ลื่นเองเปล่า
วันหลังนะอ๋องมาเหยียบก่อนเลยดีกว่าแล้วอ๋องจะรู้ว่าการใบ้คนที่สองแม่งเหนื่อยสองเท่า โอเคป่ะ
เหยียบเลย
พี่ไม่เหยียบ
เหยียบ
พี่ไม่เหยียบหรอก
บอกเลยนะ เมื่อกี้ ยืมโจทย์นะ การที่โจทย์คือ ยกเว้นเรื่องเธอแล้วพี่อ่านว่ายกเว้นเรื่องเธอคืออะไร
อ๋อง
ฮะ
จังหวะเรากระโดดแล้วเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ยอ๋องคิดว่าไอ้คำเล็กๆน้อยๆเราจะสะกดได้สายตาอัจฉริยะขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ดีๆก็ไปเฉลยเขา เมื่อกี้พี่เชาทำไปได้เยอะมาก
ไม่ต้องทำ
หนึ่งข้อ
สุดยอด
แพรส้มทำไปได้ถึงเห็นไหมอ่านส้มเป็นแพร ตาเบลอมากแล้วอะ ส้มทำไปได้ถึง5คำส้มชนะไป
ไม่เป็นไรนะแชมป์
ครับ
ขอบคุณแชมป์มากที่ให้โอกาสเฮีย
ส้มครับของรางวัลคืออัลบั้มนี้ His and Her นะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับส้มบ๊ายบาย พี่เชาปิดเบรกให้หน่อย
อะไรนะ
ปิดเบรกให้หน่อย
เดี๋ยวมา
ไป
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวกับดีเจ
ให้ทำ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะมาเลือกข้อความกันดีกว่าพี่
ฮะ
ของพี่มีโดนบ้างไหม
เลือกเลย
ฮะ
เลือกเลย
เอาอันไหนอะเอาอันนี้หรืออันนี้
นี่เลย
อันนี้ใช่ไหมโอเคนะครับ
ใช่ดูให้กำลังใจ
จริงๆนะ
แล้วมันก็แก้ปัญหาได้จริงๆ
ประเด็นของเราก็คือคำปลอบใจคำไหนที่คุณชอบมากที่สุด
ถูก
มีน้องคนหนึ่งส่งมานะครับ
คำที่เข้าชิงมีอะไรนะอีกข้อความหนึ่งที่ไม่ได้
อีกข้อความหนึ่งที่เข้าชิงกันมาคือเอานะเพื่อลูก
คือเน้นเพื่อลูก
ถูก
ดูให้มันจริงจัง
อันนี้เข้ารอบ
อันนี้เข้ารอบ
แต่เราเลือกอีกข้อความหนึ่งที่เปรี้ยวมาก
แต่แพ้ข้อความนี้เบียดกันมาติดๆเลย
พี่อ่านประเด็นอีกทีหนึ่ง
วันนี้ประเด็นของเราคำปลอบใจคำไหนที่คุณชอบมากที่สุด
และนี่คือคำปลอบใจที่เขาชอบมากคือ
เฮ้ยเซ็งอ่ะ
เบียร์มะ
โอเค
เอะอะ
เยี่ยม
ตลกบริโภคตลอดดีใจด้วยนะครับ086909 DJ เฮไทม์
รับไปเลยนะครับผมกระเป๋าอเนกประสงค์แล้วก็เป็นเลโก้ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วนะคร
ถูกัต้องนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวมาเฉลย
บ
KK Box กันสักหน่อย
ใช่แล้วนะครับคำถามของเราเนี่ยคือเพลงนะครับอินเตอร์อันดับหนึ่งในชาร์ต Top New Release ของ KKBOX เนี่ยคือเพลงอะไร
ครับ
คำตอบก็คือ We Are One จาก Pitbull
และหมายเลขที่ได้รับคะแนนสะสมไป 08969962 KK Box นั่นเอง
ใช่แล้วนะครับก็ดีใจด้วยเราจะสะสมคะแนนไปแล้วเดี๋ยววันศุกร์ลุ้นกัน
แต่วันพรุ่งนี้ต้องกลับมาเล่นอีกนะฮะ
ใช่ใช
จะได้มีคะแนนเยอะๆวันศุกร์จะได้ของรางวัลไป
่ ใช่แล้วนะครับ
ถูกต้องนะครับผมเอาล่ะวันนี้นะฮะปิดท้ายด้วยอีกหนึ่งงานจากน้องลิเดีย
ถูกต้องเสียใจไม่ยอมเสียเธอเข้มข้นมากซีรีส์ตอนนี้
ถูกต้องฮะ
Club Friday The Series 4หรือรักแท้จะแพ้ความต้องการนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะจันทร์ถึงศุกร์ทาง Green Channel นะครับครบทุกรส
โดนทุกอาร
วันนี้พี่โอได้ครับไปก่อนสวัสดีครับ
มณ์ สวัสดีครั บ
คนอย่างผม ลองถ้าชอบอะไรแล้ว ก็แลกได้ทุกอย่างซะด้วยสิ
แล้วถ้าถูกใจ ต้องทำไงต่อคะ
ฉันจะทำมันตามหัวใจ ฉันไม่แค่ใครจะเข้าใจ และไม่มีวันที่ความต้องการจะหมดจะเลือนลดน้อยลงไป ทั้งใจมันตกเป็นของเธอ ไม่ขอไม่เจออีกแล้วผู้ใด ไม่ว่าต้องเสียต้องแลกอะไร จะทำเพราะรักเธอ ต่อให้พรุ่งนี้เสียใจ แต่จะไม่ยอมเสียเธอ ผิดถูกไม่รู้รู้เพียงแค่เรารักกันความรักเท่านั้นที่ขอต่อให้เธอเป็นของใคร วันนี้เราเป็นของกันก็พอ เธอคือรักฉัน เธอเป็นของฉันชีวิตของฉันคือเธอ ไม่ต้องมีสักค เข้าใจ แค่สักใจจากเธอให้กัน ไม่ต้องไปถามให้เสียเวลาว่ารักของเรานั้นเป็นแบบไหน จะอะไรไม่ต้องสนใจ จะทำไมก็เรารักกัน ไม่มีเหตุผลใดๆจะไม่หยุดฉันที่รักเธอ ต่อให้พรุ่งนี้เสียใจ แต่จะไม่ยอมเสียเธอ ผิดถูกไม่รู้รู้เพียงแค่เรารักกันความรักเท่านั้นที่ขอ ต่อให้เธอเป็นของใคร วันนี้เราเป็นของกันก็พอ เธอคือรักฉัน เธอเป็นของฉันชีวิตของฉันคือเธอ
ผมว่าคุณถอยห่างจากเรื่องนี้ดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าไปนะ ตัวคุณเองนั่นแหละที่ทำให้ฟ้าเขาหนีมาหาผมต่างหาก
ในหัวคุณเนี่ย มันไม่มีผิดชอบชั่วดีเลยหรือไง
ถ้าต้องเป็นคนแสนดีแล้วน่าเบื่อ ฉันเป็นแบบเนี้ย สนุกกว่าตั้งเยอะ
สักวัน กรรมจะตามสนองมึง
คำว่าเลวเนี่ยมันยังน้อยเกินไปสำหรับคนอย่างคุณจริงๆ
ต่อให้พรุ่งนี้เสียใจ แต่จะไม่ยอมเสียเธอ ผิดถูกไม่รู้รู้เพียงแค่เรารักกันความรักเท่านั้นที่ขอให้เธอเป็นของใคร วันนี้เราเป็นของกันก็พอ เธอคือรักฉัน เธอเป็นของฉันชีวิตของฉันคือเธอ ชีวิตของฉันคือ เธอ